พยายามจะมองตา ก็ไม่มองพยายามจะมองเธอ ก็ไม่มองแต่งตัวอะไรมา เธอไม่มองเลยได้แต่มองเลย อะไรที่ฉันจะปิดเธอก็คิดก็คิดจะเปิด
หายังครับ มุมนั้นมองเห็นไหม
มุมนั้นไม่ค่อยเห็น
เกี่ยวหัวใจไว้ อย่ามานมอย่ามโน อย่ามานมอย่ามโนอาการนะอย่ามานมอย่ามโน อย่ามโนแต่ช่วยโชว์ข้างในว่าคิดอะไร คิดอะไร ไม่อยากให้มีอารมณ์จนเกินไป ใจเย็นๆมีเวลามาดูใจ ใจเย็นๆเธอทำรุนแรงไป ทำกันเกินไปทำกันเกินไป อะไรที่ฉันจะปิดเธอก็คิดก็คิดจะเปิดฉันดูเธอจนตลอดเธอก็มาก็มาตลอดควบคุมตัวเองได้ไหมในตาเธอจ้องจะกอดข้างนอกเธอจ้องจะใส่ข้างในเธอจ้องจะถอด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  ถอดเที่ยวทั่วใจใส่ อย่ามโนอย่ามโน ห้องน้ำมองไม่ลาอย่ามโนอย่ามโนอาการมันนะอย่ามโนอย่ามโน ห้องน้ำมองไม่ลาอย่ามโนแต่เธอโชว์ข้างในว่าคิดอะไร อย่ามโนโนโน อย่ามโนอย่ามโน ห้องน้ำมองไม่ลาอย่ามโนอย่ามโนอาการมันนะอย่ามโนอย่ามโน ห้องน้ำมองไม่ลาอย่ามโนแต่ช่วยโชว์ข้างใน อย่ามโนอย่ามโน ห้องน้ำมองไม่ลาอย่ามโนอย่ามโนอาการมันนะอย่ามโนอย่ามโน ห้องน้ำมองไม่ลาอย่ามโนแต่ช่วยโชว์ข้างในว่าคิดอะไร คิดอะไรอ่ะ คิดอะไรอ่ะ อย่ามโน มโนมโน
นี่ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ นี่ต้องโพสไว้ด้วยนะต้องโพสไว้ด้วยนะสองสาวสุดสวยของเรามานี้เดี๋ยวมาคุยกันด้านกลางเวทีด้านข้างเวทีดีกว่าเดี๋ยววันนี้นะคะทางคุณปูนะคะจะมีของรางวัลให้กับน้องๆด้วยแล้วก็จะเป็นในส่วนของถุงผ้าจากเมทาโกรนะคะมอบให้กับทั้งสองสาวเลยเดี๋ยวถามก่อนดีกว่านะคะชื่อน้องอะไรเอ่ย
โอวาค่ะ
น้องโอวา กี่ขวบแล้วคะ
6 ขวบค่ะ
6 ขวบว้าวและอีกคนชื่ออะไรเอ่ย
น้องอุงอิงค่ะ
องอิงกี่ขวบคะ
6 ขวบ
6 ขวบเท่ากันเลยนะคะเป็นไงคะคุณปุ๊กใจดีไหม
ใจดี
โอเคค่ะเดี๋ยวตอนนี้นะทางคุณปุ๊กจะมีของรางวัลให้กับน้องๆด้วยเป็นขนมแล้วก็รวมไปถึงถุงผ้าจากเมทาโกรนะคะสวัสดีสวยๆค่ะ นี่ ขอบคุณคุณปูด้วยนะคะขอบคุณน้องโอวาและน้องอุ้งอิงด้วยค่ะเดี๋ยวให้น้องๆไปพักผ่อนกันรวมไปถึงช่วงนี้นะคะ